รถดับเพลิงของเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียง กว่า 10 คันก็เร่งฉีดน้ำควบคุมไฟที่ลุกไหม้บ่อขยะของเทศบาลนครแม่สอดในตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะไฟก็ขยายวงกว้างอย่างรวดเร็วทำให้เกิดควันไฟจำนวนมากเจ้าหน้าที่ต้องเร่งฉีดน้ำแล้วก็ใช้รถแบ็คโฮแยกขยะออกจากกันเพื่อไม่ให้ไฟนั้นลุกลามใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมงในการควบคุมเพลิงค่ะ ควันไฟจากบ่อขยะส่งผลให้ฝุ่นควันสะสมโดยสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดวัดค่าฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานอยู่ในระดับสีส้มหรือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเป็นวันแรกค่ะ เช่นเดียวกับอีกหลายจังหวัดทางภาคเหนือทั้งนครสวรรค์พิษณุโลกน่านพะเยาลำปางลำพูนสุโขทัยและอุตรดิตถ์ ก็มีค่า PM 2.5 สูงขึ้นเช่นกันด้านเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทย สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 สาขาลำปางก็เร่งรณรงค์ประชาสัมพันธ์ผ่านทางสถานีวิทยุชุมชนในพื้นที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางขอความร่วมมือประชาชนนะคะว่าห้ามเผาป่า
ทางไลฟ์เฟซบุ๊กทางเพจสำนักงานต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่
หรือว่าเผาในพื้นที่โล่งยกเว้นพื้นที่ตามแผนการบริหารจัดการเชื้อเพลิงค่ะตั้งแต่วันที่
กิจกรรมการแถลงข่าวเชิง
1 มกราคมจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยเฉพาะพื้นที่ป่าแปลงใหญ่ ให้เลี่ยงการเผานะคะหลังจากพบว่าค่าฝุ่น PM 2.5 นั้นเกินค่ามาตรฐานในหลายพื้นที่แล้วค่ะ ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เริ่มมาตรการห้ามเผาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ยกเว้นผู้ที่มีความจำเป็นต้องจัดการเชื้อเพลิงจะต้องลงทะเบียนจองผ่านทางแอปพลิเคชันไฟดีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและให้อำเภออนุญาตเพื่อป้องกันไฟป่าที่อาจรุนแรงและค่าฝุ่นที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ค่ะ มาดูในพื้นที่ภาคกลางกันบ้างที่จังหวัดอ่างทองค่ะก็พบว่าทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดยแอปพลิเคชันตรวจวัดคุณภาพอากาศสามารถที่จะวัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 ได้ที่ระดับ 164 AQI หรือ 76 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะจากค่ามาตรฐานที่ 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับอันตรายค่ะที่ส่งผลกระทบต่อกลุ่มเด็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจ ส่วนหนองคายค่ะสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศก็ตรวจวัดปริมาณค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 ว่ามีค่าอยู่ที่ 71.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็อยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยสาเหตุของการเกิดฝุ่นแม้การเผาพื้นที่การเกษตรในพื้นที่จังหวัดหนองคายจะลดน้อยลงแต่ว่าในฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็ยังพบการเผาอยู่ค่ะมีควันลอยคลุ้งทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงประกอบกับในพื้นที่มีการก่อสร้างโครงการใหญ่ทั้งการก่อสร้างถนนและอาคารตึกหลายแห่งนะคะก็ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศด้วยเช่นเดียวกัน ด้านศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ก็แจ้งว่าในช่วงสัปดาห์นี้คือระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 มกราคม สถานการณ์ฝุ่นละอองมีแนวโน้มที่จะขยับสูงขึ้นในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ด้านตะวันตก เนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมมาจากด้านตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ส่งผลทำให้อากาศนิ่งและจมตัว ฝุ่นละอองไม่สามารถที่จะระบายออกไปจากพื้นที่ได้ ขณะที่จุดความร้อนประจำวันที่ 5 มกราคมจากจิสด้านะคะ ประเทศไทยก็มีจุดความร้อนทั้งสิ้น 490 จุด มาจากนาข้าวมากที่สุด 171 จุด พื้นที่ป่า 110 จุด เกษตร 73 จุด อ้อย 44 จุด ข้าวโพด 20 จุด แล้วก็จุดอื่นๆ 72 จุดค่ะ โดยจังหวัดที่มีจุดความร้อนสูงสุด 15 จังหวัดนะคะ อย่างเช่นลพบุรี ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ นครสวรรค์ สระบุรี นครราชสีมา ซึ่งตอนนี้สกพ.ก็ได้ประสานหน่วยงานและจังหวัดนั้นให้ติดตามควบคุมการเผาอย่างเคร่งครัดค่ะ